อ่ะบอก
แม่หวัดดีค่ะ แม่หวัดดีค่ะ นี่แม่นิ่มเด้อนี่ค่ะประจำค่ะเพิ่นมี
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
เอฟ ซี แล้ว
เดี๋ยว
แม่นิ่มนะคะเรียกใช้ครูนุชประจำ
จ้าจ้า จ้าจ้า
มาเหมือนไปนาเลย มาหาแม่นิ่มเหมือนไปนา ไหนตัวไหนมันชื่ออะไร
ตัวนี้บอก
นาหัก นาหักแท้แม่
ทองเหลืองนี่
ซื้อหยังก็
ทองเหลือง
อ๋อเพิ่นซื้อทองเหลืองเพิ่นสายใดแม่
อัน มันเป็นกล้วยบ้านๆนะสายไทยไงนี่แหละ
เอ้ย ควายบ้านๆสายไทยใหญ่มันสูงเท่าไหร่มันสูงเท่าใดแม่
ร้อยสี่สิบเจ็ด
เอ้าเดี๋ยววัดวัดดูสิไปวัดเบิ้ง
เดี๋ยว
เอาเอา
บ่ต้องเข้ามาเดี๋ยว
บ่ต้องเข้ามาเพิ่นยังจับบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดแม่แม่นั่นนะ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว ให้ให้
แม่จับให้หนูเดี๋ยวน้องวัดให้
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
แม่จับให้หนู
เดี๋ยว
หรือผูกไว้แม่
เดี๋ยว
ผูกไว้
เอามันสิดี
บ่แล้วผูกซะก่อนผูกข้อมันไว้ซื่อๆ จ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเลย
อ่ะ อ่ะแม่อย่าให้มันเห็นหนูมันมันมันสิว่าหนูประทุษร้ายร่างกายมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเด้อเด้อเด้อค่ะนี่นี่เด้อค่ะนี่เด้อคุณโนดเหยียบไปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สูงร้อยสี่สิบพอดีแม่
ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้
สิบบวกสิบบวกสี่สิบบวก
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหม
ทำไม
<laughs> จ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อเอา
เดี๋ยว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 อยู่ลูกอยู่
น้องท้องเหลืองบ่
อยู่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 ลูกอยู่
น้องท้องเหลืองเดี๋ยวเด้อ
อยู่อยู่
เอ้ยน้องท้องเหลือง
อยู่อยู่หยุด
แม่จับไว้โหลด
เดี๋ยวเลยอยู่
เอ้ย
หยุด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 
เอาวินาใหม่มา เอาใหม่มาแทก
เอามาเอาใหม่แทกแทกใหม่มาโหลดไป
จ้า
ไปแทกใหม่มาก่อน
เอาใหม่มาเอาใหม่เอามา หืม หาเอาใหม่ไม่ไม่ไพ่ไม่ไม่ยังก็ได้ ไม่น้อยๆพอถือได้ เนาะ ต้องวัดต้องวัดต้องวัด
ไม่ท่านผู้ลูกยะไม่ไทยท่าน
มีผู้ซอยเด้เดี๋ยวนี้มีผู้ซอย อืม
มานี่มา มานี่ลูกหยุดหยุด
อ่ะเบิงเบิงเด้อค่ะเบิงแม่เปิดเท่าใดจ้า
หยุดแสนห้า
อ่ะตดเอ แสนหามีท้องลูกในท้องบ่แม่หรือเป็นโคม
ไม่ท้องเลยเนาะ
ฮะ เนี่ยลูกในท้องผู้ใดค่ะ
ไม่ท้องนี่อัน เราเหนือ
มีดาวเหนือในท้องมีใบมีหลอดมีใบมีหลอดบ่แม่
ไม่นี่หรอ
ไม่ใบหลอดขอเบิงแน่ ผู้ชมเพิ่นคักคักได้แม่ ต้องให้เพิ่นให้ เพิ่นให้
นี่บ้องละไม่
เอาใบเอาหลอดมาให้เบิงวัดความสูงให้เบิง จ้า วัดความสูงให้เบิงขอเบิงใบเบิงหลอด แสนห้าเพิ่นว่าสูงร้อย สี่สิบห้ามันสูงอยู่แต่ว่า แต่ว่าต้องวัดค่ะ เนาะหน้าตาก็ดีอยู่ เล็บก็งาม เอ่อใบหูก็งาม ตาก็โล่ ตัวยาวบ่ไม่มันเดี๋ยว อันนี้นะคะในท้องมีดาวเหนือ แล้วก็หางก็ยาวอยู่ ก้นเบิ่งบ่ได้เด้อค่ะแวดล้อมไปด้วยควายหายใจใส่ มันหลายโตอยู่นี่อยู่นี่มันหลายโตมันหายใจใส่ครูนุช ปอกกาไปข้างหลังค่ะ นี่นะคะมูล่าก็มีนะคะพันสางขอกไหม อันนี้ค้าประจำเด้อค่ะได้ควายมากเพิ่นกะสิ กิ้งก้างหาครูนุช อยู่บ้านเนินกรุง อยู่บ้านเนินกรุง จ้าแม่บ่เห็นใหม่บ่วัดใหม่วัดใหม่
เอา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 ตะลำนี้มาลูก
เอาเอารับเม็ดมาวัดโหลดบ่แม่
มันต่างกินมันก็อยากอันจังหน่อยแต่มันก็หู
อ๋อต่างกินโอ้ย
ใช้ตะลำนี้ลูก
นี่นี่ค่ะแม่
เดี๋ยว
นี่เด็กบักจกนี่แหละแม่ นี่นี่นี่ท่อนี่ท่อนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเลยเนาะ
เออผูกไว้ผูกไว้ ผูกไว้เดี๋ยวนะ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  เฮ้
เดี๋ยวหยุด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 
ยมันหนาหักอยู่ได้แม่
หยุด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 ลูก
มันหนาหักอยู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่ แม่ดึงดึงเข้ามันแม่ไปดึงเข้ามันไว้
สี่สิบ เออเออ
ไม่ไม่ไม่วัดไม่ได้นะคะ อันนี้เพิ่นจะเปิดราคานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
ต้องวัดต้องวัดให้ให้มันคัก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 
หยุด อื
หยุดหยุดลูกหยุดท่องมันซื้อหยังล่ะ
ม ทองเหลืองอยู่ดีดีลูก
เย็บ อุ้ยอุ้ยตายคุณนุชตายตายตายคุณนุช โอ้ยสี่สี่สิบหกเดี๋ยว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 เด้อ ตายคุณนุช พี่นามาซอยนะ มาซอยถือกล่องนะ
บ่บ่ต้องเข้ามาบ่ต้องเข้ามา
ว่าไอ้เราซอยถือกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อจะพึ่งยังบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่สี่สิบเจ็ดอยู่ใส่ หยุดหยุด
ยังยังบ่ได้วัด
หยุดลูกหยุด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  อยู่ไหนอะ
จ้า จ้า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 เอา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  สี่สิบสี่เนี่ยหรอกแม่ประมาณเนี่ย มันบ่ได้ให้วัดนี่นะค่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวเบิ่งเอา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 นี่ละนี่ละ นี่ละค่ะเบิ่งเอา ร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบบวกเกินนั่นนิดนึง
สี่สิบบ่
ค่ะร้อยสี่สิบสองนี่ละ ร้อยสี่สิบบวก บวกก็ลด ประมาณนี่แหละอยากได้ก็มาวัดเอาเอง
แม่นอยู่มันวัดหยาง
<laughs> จ้าวัดยากร้อยสี่สิบสองแม่
แต่ว่าพวกมาวัด พวกคนมาวัดเพิ่นว่าสี่สิบเจ็ดพุ่นล่ะ
อ๋อจ้ะ หนูเหยียบไว้เด้อล่ะ หนูเหยียบตะลับเม็ดไว้ เอา แม่วัดเบิ้งคักคัก
พวก เพิ่นอันมาต่อ
อ๋อพอเพิ่นมาต่อร้อยสี่สิบเจ็ดบ่
นั่นล่ะ เออมาร้อยสี่สิบเจ็ด
เนาะวัดได้ร้อยสี่สิบสอง
สี่สิบเจ็ดอยู่นี่
อ้าวสี่สิบเจ็ดอยู่นู่นดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สิบเจ็ดอยู่นู่นไม่ใช่แล้วแม่นะไม่ใช่ละร้อยสี่สิบสอง ลดลงไหนิดนึงเพื่อเพิ่นมาวัดเพื่อเพิ่นซื้อออนไลน์ เพิ่นเคยมีอยู่เด้อค่ะแบบ วัดได้ร้อยสี่สิบหกนี่ละ แล้วก็ไปส่งเรียบร้อยเอากลับขึ้นมาเก่าคือเก่าลูกค้าบ่เอา ก็ได้เสียค่าน้ำมันทิม เจ้าของควายก็ได้เสียเสียหายค่ะ เพราะว่าบ่ได้ตกลงกันไว้ว่า
ขาใหญ่
สูง เท่านี้เท่านี้เอาร้อยสี่สิบบวกแม่ ก็เพิ่มเพิ่มขึ้น สองเส้น สามเส้นก็มาวัดเอาเองเด้อค่ะคุณนุชเหยียบเหยียบไว้เหยียบจำ เหยียบตลับเม็ดไว้แล้วก็ตลับเม็ดแต่ละแต่ละอันนี่ ความยาวบ่เท่ากันลองแทกเบิ่งแล้วมันก็
เพราะว่ามันสูงกว่าอีมูลานะ
ห่างกันอยู่
อีมูลามันร้อยสี่สิบเปี้ย
จ้า
ตัวนี้มันสูงกว่านะ
จ้า ต้องเอาใหม่เออเนาะ เปิดเท่าใดก็แม่
แสนห้า
แสนหาได้ค่ะมีลูกดาวเหนือข้างในขอเบิ่งใบเบิ่งหลอดแน่ ลูกดาวเหนือข้างใน แสนหาได้ค่ะหน้าตาดีอยู่เด้ปากใหญ่ตาโล่ ใบหู เดี๋ยวหูบิดบ่หูบิดบ่อีหละ หูบิดบ่ บ่บิดบ่บิด เอ้ยหูบิดหูบิดหูฟอนลำหูฟอนลำ ฟอนลำฟอนลำไหนลูก น่ารักอยู่ น่ารักอยู่หูฟอนลำนิดนึงนิดนึงมีสายอยู่นะคะมีสาย ติด <laughs> ติดมันนิดนึงนะคะติดมันนิดนึง เอ๊ะตาเพิ่นตาเพิ่นโลด้วยค่ะตาโลตาโลจมูกใหญ่ หน้าตาดี หน้าตาดี ตัวสูง หางหางกับบ่ขี้ให้ อืมบ่ขี้ให้ ท้องท้องอ่างท้องอ่าง เชื่องค่อนข้างเชื่อง ค่อนข้างเชื่องค่ะ ค่อนเชื่อง หน้าตาดีเนาะ อืม ขนยาว มาแล้วคุณแม่มาแล้วค่ะคุณแม่มาแล้วค่ะ
ใบอันนี้
คุณแม่เอาใบมาเบิง
ซื้อหลอดมาสมเองนะ
อ๋อจ้า
สมที่แรกมันบ่ติด
ไหนไหนค่ะแม่
ก็เลยไปสมเทียที่สองอะนะ
อ๋อนี่บันทึกการผสมเทียมโอ้ยควายกลมตัวนี้ จังว่ามันงามใส่เบิ้งแม่
ที่ทางหลังมันสมเทียแรกว่าติดนี่เพิ่นสมให้เทียสอง
อ๋อคลอดวันที่
ซื้อซื้อซื้อหลอนมันมาอันให้เพิ่นสมให้
เดี๋ยวเด้อ อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
เออ
นี่นะคะนี่นะคะ
ซื้อหลอนมาให้เพิ่นสมให้
คลอดวัน ผสมวันที่คลอดวันนี้ไผมาผสมให้แม่ บันทึกการผสมเทียมคุณหมอหมอหยัง
คุณหมอ ต้น หมอต้น
หมอต้นมาผสมให้ได้อค่ะเพิ่นเพิ่นบ่มีใบไอ้บ่
ซื้อหลอดมาเอง
อ๋อแม่ซื้อไปซื้อหลอดมาเอง
แมน
ไปซื้อหลอดมาคือบ่ขอใบมันมานำ นี่เด้อค่ะใบ
บอกง่ายๆต่อมือเพิ่นนะ
อ๋อซื้อมาซื้อจากหมอ
เออคือเจ้าซื้อมาเนี่ยข้อยก็เลยไปเอาน้ำจังสีนะ
จ้านี่เด้อค่ะ ดาวเหนือ ดาวเหนือนี่นะคะ
เอานะ
ดาวเหนือเด้อค่ะนี่ นี่ดาวเหนือค่ะเห็นแล้วเนาะ
เออ
ดาวเหนือ อ่าชื่อฟาร์มคุณแม่คุณแม่นิ่มคุณแม่สุวรรณบอก
พ่อสุวรรณ
อ๋อคุณพ่อสุวรรณ คุณพ่อสุวรรณ คุณทองเหลืองเนาะไอ้มันซื้อคุณทองเหลือง
อันผสมอัน
ผสมดาวเหนือนี่ค่ะ
ที่แรกดอกนี่ บ้านนี่ข้างหลังนั่นสมเทียที่สองเพราะว่ามันบ่ติดไปซื้อมาอีกนั่นนะ
อ๋อ อ๋อผสมผสมดาวเหนือบ่ค่ะตอนแรก
เอาน้ำเพิ่นมา ตอนแรกกระดาวเหนือเที่ยวสองกระดาวเหนือคือเก่า
เที่ยวสองกับดาวเหนือคือเก่าอันนี้เที่ยวสองแม่นบ่ค่ะ
อันเออทั้งหลังมันผิดเป็นเป็นเพิ่นเขียนให้ทั้งหลังนี่เที่ยวสอง
อันนี้เที่ยวแรกอันนี้เที่ยวสอง
จ้า
จ้า เที่ยวสองนี่ดาวเหนือคือเก่า
แมน
จ้าผสมวันที่สี่กับคุณหมอต้นนะคะ
มีมกรา
จ้า ไอ้คือ หลอดหลอดกับมีหลอดหลอดอันนี้หลอดสุดท้ายหรือว่าหลอดแรก
รอบสุดท้าย
หลอดสุดท้ายหลอดแรกกับดาวเหนือ คือบ่ให้สองหลอดโหลดนอ
โอ้ยเอาทิมไปแล้วเนาะ
อืม
เอาหลอดสุดท้าย
จ้านี่เด้อค่ะเบอร์โทรละค่ะแม่
เบอร์โทรศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองสี่สาม
สองสี่สาม
หกห้าหนึ่งหนึ่ง
หกห้าหนึ่งหนึ่ง
มันไหลที่เราที่ออกข้างขาง
ค่ะ อืมคุณแม่สูงเท่าใด
สูงร้อย
อ้าวคุณพ่อ
ร้อยห้าสิบห้า
คุณแม่สูงร้อยห้าสิบห้า จ้า
กล้วย
พี่น่าไปยืนเบิ่งดูล่ะพี่น่าอยู่สูงเท่าใด
ร้อยหกสิบเก้าครับ
ไปไปยืนเบิ่ง ไปยืน
มันสิบ่ต่ำบ่
บ่ต่ำบ่ต่ำไปทางข้างๆไปทางหลังๆอ้าว อันนี้วินเนอร์สูงเท่าไหร่ ร้อยหกสิบเก้านะคะ อืมวินเนอร์สูงร้อยหกสิบเก้าคุณแม่สูงร้อยห้าสิบห้าตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวขายใหญ่
ตัวใหญ่อยู่สูงอยู่ จ้า บ่บ่ขี้ให้บ่ขี้ให้
นี่
อืมแสนห้า
ปีแล้ว
แสนห้าจักเดือนละแม่ มันสิคลอดเดือน
สองสองเดือนแล้ว
เดี๋ยวเด้ออ๋อสองเดือนผ่านรอบแล้วบ่แม่
ผ่านแล้วไปสองเดือน
มันสิคลอดเดือนธันวาวันที่สิบสองปีหกสี่จ้าสม
แม่นี่บ่
สมเดือนกุมภา
บ่
วันที่สี่
บอมันหลายแม่ของเขา
จ้า ต่อรองได้บ่แม่
ก็ลองได้อยู่
จ้า ต่อรองได้อยู่ โทรมาถ้าอยากได้ จ้าแสนหกแสนห้า
จ้ะ
จ้า แสนห้า ตัวเดียวนี่บ่แม่มีตัวอื่นบ่
นี่อยู่ต้องปี
อ้าวมีอีกมีอีก แลนมาชนคุณหนดเด้อ มีอีกนะคะต้องวัดอีกนะคะ
นี่แม่ แม่นี่ก็ขายที่กัน
จ้า
แม่นี่หาสิบห้านี่
ใส่เบิ่ง แม่นี่หาสิบห้า
ท้องแล้วท้อง ห้าเดือนแล้วท้องก็บักโศก บักโศกอยู่
โชคโชคได้เนาะ
ท้องกันตาปีซ่าน่ะ
มันซื้อโชคบ่
โชคโชคเสนา
โชคได้เนาะ
เจ้าโชค
เจ้าโชคนี่โชคนี่เล่าสายใดค่ะ
สายอัน สายหยังกว่าเพชรอุดร
อ๋อเจ้าโชคในสายเพชรอุดรตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆบ่แม่
แม่
มูมูลาน่ะบ่มูลาเพชรอุดรบ่ลูกครึ่ง
แม่น
อืม มา
ตัวนั่นล่ะตัว
มาวัดมาวัดไหนครับคุณน่ะ
ตัวถึกใหญ่
อ่ะคุณแม่วัด
ฮ้อนฮ้อน
ตัวตัวตัวนี้จะน้อยกว่าเนาะ
แม่นลูกคน
น้อยกว่า
อ๋อขึ้น
ใส่ค่ะ
ยศยอยศ
ใส่ค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งเด้ออุ้ยอุ้ยแม่เดี๋ยวน้ำมันฝ้าวกัน
ร้อย ร้อยสาม
แม่แม่เอาขึ้นขึ้นขึ้นแน่จักหน่อย
ร้อยสามสิบเจ็ด
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเอาเองร้อยสามสิบเจ็ด
เออประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนี่แหละ
อืม ร้อยสามสิบเจ็ดหาสิบห้าเด้อค่ะ
ก็มีกระขายพร้อมลูกนี่
ค่ะ
พวกนี่
ร้อยเท่าใดพร้อมลูกลูกชายหรือลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวเท่าใดจ้ะ
ราคาเดียวกัน
ราคาหาสิบห้า
แม่
อืมหาสิบห้าพร้อมลูกสาว
สมคือกันน่ะเดี๋ยวสองเดือนกับปักโศกคือกัน
จ้า โชว์คือกันนั่น
แม่นติดแล้วนี่ต้น
นี่ สายเพชรอุดร
ต้นนี่เลยสอง
พ่อเพิ่นสายเพชรอุดร สายหรือว่าลูกลูกเพชรอุดรอยู่บ่
ลูกลูก
ได้ยินว่าเป็นลูกเพชรอุดร
ลูก
เอามาจากบ้านกุดโจด
แม่น
จ้านี่เบิ่งไปหูฟ้อนลำนะคะ
นี่ต้นน้อยๆ
มันร้านเพชรอุดร
ร้านเหลน
ค่ะไอ้เพิ่นเพิ่นบ่มีหลอดเด้ไอ้เจ้าโชคเสนางนั่นเพราะว่าเพิ่น
บ่มีหล่อแล้วสมโต
เพิ่นสมโตสมัยก่อนมันอายุเท่าใดละแม่
บักโศกบอก
โชคเสนางเนี่ย
ว่ามันสิ ห้าปีบอก
หุยคือหน่อยแท้
สี่ห้าปีนี่ละ
จ้า เพิ่นสมโตบ่
โต
เดี๋ยวเด้อ ห้าปีสมโต
อัน
บ่นะบ่นะห้าปีนะ สมโตมันต้องหลายกว่านั้น
บอก
จ้า
ประมาณ
ถ้าสมโตมันต้องเป็นหลานเพชรอุดร
เป็นหลานเป็นเหลนเลย
เพราะว่ามัน <laughs> สมโตนี่มันน่าเลยได้เพชรอุดรยี่สิบปีเลย
เป็นเหลนเลยเด้นี่
จ้าแสดงว่าเราเป็นเหลนเพชรอุดรนะถ้าผสมมันนั่น ถ้าบ่สมโหลด
มึงเนี่ยขาบักใหญ่เลยแม่
ค่ะ
เพราะว่ามันมันนั่น
ลูกลูกลูกเธอก่อน
ลูกมันตายนะ
เอาลูกมันตาย
เพราะว่า บ่ได้บ่ได้บ่ได้ดูแล
จ้ะ อันนี้ อันนี้หาสิบห้า
ที่จริงมันสิคลอดพร้อมกัน
จ้ะ นี่หาสิบห้าสูงร้อยสามสิบ สามสิบเก้าสามสิบแปดเนาะ
สามสิบแปด
อันนี้สูง อันนี้โคมโคมนี่กับลูกสาวเด้อค่ะ
หาสิหาคือกัน
สูง หาสิบห้าคือกันแต่จะเตี้ยกว่า สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละ
ลูกตัวแม่
เนาะ
แม่น
เอาประมาณเอาเด้อค่ะ ไปไก่เพิ่นบ่ได้เพิ่นห่วงลูก ลูกเพิ่นเท่าใดล่ะ จักเดือน
ลูกก็ สองเดือนสามเดือนสิเข้ามาเนี่ย
จ้ะ บ่ยืนให้เบิ่งเลยเนาะมันก็สูงเด้ มันก็เป็นตาใหญ่เนาะ
ลูกลูกลูก
ตาหักเด้ตาหักอยู่
นั่นดิ
จักเดือนแม่ สามเดือนสามเดือน
สามเดือนล่ะ
โอ้ย ขายาวอยู่
ตัวแม่
ขายาวเนาะ สามเดือน
ขึ้นเลย
ยังบ่ออกนม
ยังบ่เหลียวยังบ่ออกนม
หาสิบห้าเด้อค่ะ หาสิบห้า
นี่เธอเธอว่า
ตัวนี้ก็หาสิบหาตัวนี้ก็หาสิบหา
ไม่ควร
จ้าตัวนี้ก็หาสิบห้า
คือกัน แม่น
อืมห้าสิบห้า
บอกบอกนี่เธอว่า
จ้า
ค่อยเถอะ
ตัวนี้ก็ห้าสิบห้า
บอกรูปนี่ก็
อ่ะสามตัวแล้วอ่ะตัวที่สี่แม่ ขายกคอก ตัวที่สี่ตัวนี้
เนี่ย
ตัวนี้มีใบมีหลอดบ่แม่
ตัวนี้
จ้ะ
บ่ผสมโตคือกัน
สมโตคือกันตัวใดตัวนั้นบ่
ตัวนั้น
ตัวในโชคนั่นบ่
ลูกลูกบักเบิ่มอืม
ฮะ
มันเป็นอันลูกของเบิ่มเด้บ่เป็นโศกเด้
เอาบ่
เออ
ลูกเบิ้ม เบิ้มมาแต่ใส่หันนี่ไม่สมโต
ลูก พ่อมันเป็นลูกของเบิ่ม
อ๋อพ่อเป็นลูกเบิ้มพันล้าน
ก็สมโตมา
มาสมตัวมา แสดงว่าเป็นหลานเป็นสายเบิ้มเนาะแม่เป็นพื้นบ้าน
อืม
แม่เปิดเท่าใด
หกหมื่น
หกหมื่นนะคะหกหมื่น บ่บ่เห็นบ่ค่อยชัดมันย้อนแสง แต่ว่าไปทั้งไปทั้งขุนบ่ได้ สาวอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ เพิ่นเพิ่นเอาอยู่ในของได้มันแดดแห้งคุณนุชมาเที่ยง
อืมนั่น
มาเที่ยงก็เลยแดด อันนี้ เพิ่นสูงเท่าใดแม่ วัดเพิ่นได้อยู่บ่
วัดได้
เพิ่นคือสิลึงล่ะล่ะ
คู่หูอยู่เด้
เพิ่นหูอยู่
คู่คู่โตอยู่
จ้า
แต่มันก็
ควายมันก็หูทุกตัวเนาะแม่เนาะ โอ้ยแม่คือบ่มาวัดทั้งพี เพิ่นสิ โมโห หายใจแห้งใส่คุณนดแล้วนั่น
เดี๋ยว
แม่มันหายใจแห้งแล้ว นี่นะคะ ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้า
เดี๋ยวร้อยยี่สิบห้าค่ะ
อ๋อ
แม่ร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวเอาเอาตึงๆนะแม่แล้วตึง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 เอาชีดเท้ามันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
ร้อยยี่สิบห้า
นี่เด้อนี่เด้อ
เสร็จเลย
ลดลดลงสองก็ได้ นะรู้จัก มันเสื่องอยู่มันเฉียงอยู่
อืมเสียงเดือดนะคะ
เพิ่นคักเด้ผู้ผู้ชมนะเพิ่น เดี๋ยวเสียบไว้เด้อค่ะ เด้ออย่าเพิ่งเด้อใจเย็นเย็นเด้อ ผู้ใดอยากหูความสูงเพิ่นนั่น ใจเย็นเย็น เด้อค่ะลอย
แม่แม่นี่ว่าขั้วรถบริการ
เซล่ะเซล่ะ
เก่ง
ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
เช็คชื่อกล้วยพยาจารย์ไว้ก่อน
ร้อยยี่สิบห้า
สูงขึ้นอยู่
ที่เขายาว
อายุเท่าไหร่แม่
อายุปีสามเดือน
ปีสามเดือนสูงร้อยยี่สิบห้านะคะ สายเบิ่มพันล้านบ่มีใบหรอกเนาะ
สามเดือนน้ำเฮานี่ล่ะ บ่มีใบพอ
จ้ะ เอาเอา
พอมันโตพอมันโตใหญ่สูงแม่มันจะสูงใหญ่
จ้ะ พอมันอยู่ไสแม่
พอมันอยู่ร้อยเอ็ดปุ่นดิ
อ๋อไอไอไอ้นั่นบ่ ไอหยังก็ฮะ ไอหยังก็ฮะ เมื่อนั้น <laughs> เออเพิ่นซื้อหยังก็เจ้าโชค เจ้าโชคคือกันนั่นน่ะเจ้า ลูกเจ้าโชค
โลกคือการบอก
อืม โชคหยังฮะลูกเจ้าโชคดี เออ ลูกเจ้าโชคดี
อืม
อืม
เป็นคนแม่ตัว
แม
หืม่ เอา
คอย
ค่อยแม่ค่ะนี่
คอยคอยระวังกล้วยเถอะกว่า
ค่อยแม่มันคือเถิกซื่อๆเนี่ยนะคะ เนี่ยก้นเต็ม
บ่
บ่อยากชมหลายเลยเพิ่นว่าชมเวอร์
กำลังอ้วน
ชมเกิน ชมจนเวอร์ ก็มาเบิงเอาค่ะ อยากซื้อควายก็ต้องมาเบิงด้วยตัวเอง มันเบิงทางกล้องบ่ได้ดอกค่ะ
บ่ บ่บ่นึงคือจังเถิกน้อยๆงามๆไปใส่วะ
จ้ะ
ก็นั่นดิ
ใช่ค่ะ
บ่
หมดแล้วบ่แม่ หมดหรือยัง
เบิดละตัวสิเปิด
ตัวสิเปิดหมดแล้วมีแต่ตัวปิดเนาะที่นี่เนาะตัวแม่บาวเนี่ยไม่ไม่เปิดแล้วแม่บาวเนี่ย
บ่บ่เปิดมาวนะพุ่นพุ่นมู่ล่าพุ่น
จ้ะ มูลาน่ะเปิด
เปิด
จ้า
แล้วหมูล่ะ
มูลาแต่ก่อนเปิด เปิดแสนเนาะแบบนี้มีลูกแล้ว มีลูกสาว
ท้องเลยเด้น่ะ
ฮะ ยังสองเดือนท้อง ท้องไผคะแม่
กะสิท้องตัว มันสมล่ะ
ใส่
สมไผ
มันได้เดือนแปดมือ มันกระสมสมเก้าเจริญกูแล้ว
โอ้ย ผู้ใดคือมาสมง่ายสมเร็วแท้
ผ่านรอบล่ะ
บ่แม่ แม่สมบ่
สม
แม่สมเองนั่นมือนั่นมือที่นุกไปทายนั่น
บัว วิรุ่นมาอีกหลายมืออยู่
จ้า ลูกลูกเพิ่นตัวนี้ลูกไผเนาะ
ลูกอันปานสุรินทร์
ฮะ
พอมันเป็นลูกของปานสุรินทร์คือกัน
อ๋อพอเป็นลูกของปานสุรินทร์
แต่ว่าอันโตอัน มันสมโตเนาะ
จ้า อืม
ใหญ่ไว้ไว้กันยังไง
จ้า นี่นี่นี่ตัวแม่หรือตัวเถิกลูกเพิ่นน่ะ
ตัวแม่
ตัวแม่ อุ้ย
ห้ารอบละเด้อีอันผู้ลานั่นเก่าเจริญ
อืมหนาขึ้น
สามพันใจายนอนอแล้ว
บ่จ้า
โอ้ยราคาประกัน
เก้าเจริญ
อันบ่ติดกระสมอีกเทียหนึงก็จบ
สม จ้า ยังบ่ผ่านรอบเนาะหรือผ่านรอบแล้ว
ถือว่าผ่าน
ก็บ่ไปหยังบ่ไปหยังนี่ทู่นี่เท่าใดนี่
กู้นี่ก็แสนเจ็ดกูแล้ว
แสนเจ็ดเด้อค่ะเพิ่นเปิดแสนเจ็ด ค่ะ ติดต่อแม่นิ่มนะคะ แม่นิ่ม คุณพ่อวันแม่นิ่ม เบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งด้วยแม่ เพื่อเพิ่นสนใจ
ศูนย์หก ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองสี่สาม
สองสี่สามหันมาแน่หนาสวยๆนั่น
หกหกห้าหนึ่งหนึ่ง
หกห้าหนึ่งหนึ่ง มาเบิ่งเอาเองเด้
แห้งบ่อยากสู่กล้อง
ออยู่ในทงนาพุ่นไปถามหาไผกับหูจักแฟนคลับเพิ่นหลายตั้งแต่ออกช่องเอ่อคุณนุช
<laughs>
แชนแนลนี่แฟนคลับหลายหลายเขาหูจักกันเมิดเนินกุ้ง
เข้าหูจักคู่นุชติละเนาะ
<laughs> เขาหูจักแม่นิ่มเมิดเงินกุ้งผู้ใดกับชี้ทางมาถูก ต่อรองได้เด้อค่ะมาเบิ่งเอาเองแล้วมาคุยกันเอา
ต่อต่อรองได้เบิดซุโต
จ้าได้หมดทุกโตมาเบิ่งกับมาต่อรองกันเอาคุยกันเอา เปิดเปิดไว้ให้เบิ่งข่าวๆซื่อๆว่าประมาณนี้ประมาณนี้
แม่น
อืม นี่นะคะ
มูลานก็มีใบ
จ้า
สมแล้ว
มีใบใบหยังเพิ่นเพิ่นเพิ่นสาย
เก้าเจริญ
อ๋อ สาย นึกว่าสายมูลา <laughs> มีใบ จ้า
ลูกใหญ่ไว้ไว้ลูกอีมูลาเนี่ย
จ้า เอามัน
พระเจ้าจนว่าเอ้า
มัน
ห้องก็เกิดซะมาคือใหญ่ไว้เถอะจ้ะ
มันพันใหญ่ได้แม่ มันพันใหญ่
ห่วยแม่มันใหญ่เนาะ
โอ้ย นี่นี่นี่
เอาเข้าประตูบ่ล้มจนได้ต่อยออก
อันนี้ จักลูกหลานเพชรอุดรแล้วเนาะนี่หูหูหูฟอนล่ำนี่เนาะ
จ้าก็สิเป็นหลาน แม่นตัว
จ้าเพิ่นเพิ่นว่าลูกเพชรอุดรได้ล่ะเพิ่น แต่ว่าสมโตนี่
อืม สมโต
สมโตนี่บ่หนาอยู่ห้าปีนะถ้าเป็นลูกอีหลีน่าจะ น่าจะเกินเกินห้าปีแล้ว
ก็สิประมาณพอไดแล้ว
จ้า
แนวมันกับบ่จักเนาะ
เห็นอยู่เพิ่นไปเอามาจากบ้านกุดโจด
อืม
ได้ยินข่าวอยู่ ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่กับปีชาเด้อเพิ่นว่า ลูกเพชรอุดร
ตัวนี้บ่แม่นสิห้าเดือนหรอบ่
บ่จ้าข้างในเพิ่นนั่นลูกเจ้าโชคคือกัน
ห้าเดือน ลูกเจ้าโชค
โชคเสนาง
แต่ว่า
ยังบ่ไปเบิ่งเพิ่นเลยโชคเสนางเพิ่นเอาไว้ใส่นอเพิ่นคือซ่อนไว้ดีแท้
ไปเฮียนหั่นแหล้ว
โชคเสนางมันมีติดสายมูล่าเด้อค่ะมันมันมันมีมูล่าลูกเครื่องมูล่ากับ กับเพชรอุดร
ก็เพชรอุดร
จ้า
แล้วมันก็ใหญ่สูงขามันบัก
ใหญ่อยู่ค่ะเห็นเห็นเห็นใหญ่อยู่ใหญ่ดำใหญ่ดำ
ดำ แต่ว่าลูกมัน
หางยาว
ลูกมันบ่อันสิสมกับแม่อันนั้นโอ้เขาขายแสน เขาขายสองแสนกว่าคนนี้ลูกมัน
จ้า
ลูกบักโศกนะตัวนี้
อืม
แม่ใหญ่ๆนั่น
จ้า อ่ะเท่านี้ละเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้าแม่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอให้ขายได้ขายดีร่ำรวย
สวัสดีจ้า ค่ะค่ะค่ะ
แม่อวยพรหนูตอบในตีล่า
เอ้ยให้คู่นูนมีอัน นี่หลายๆเด้อมีแฟนอิหยังก็เพิ่นเอิ้น แฟนคลับ
บ่เอิ้นแฟนคลับดอกมี
เอฟซี หลายๆ
มีแต่คนด่า
<laughs> ได้หยังบ้านี้
คนเพิ่นคอมเมนต์ให้ปรับปรุงหนูก็พยายามปรับปรุงอยู่เด้อค่ะแม่
จ้า
ไอ้วัดส่วนสูงคักหลายก็อย่าว่ากันเด้อแหให้กันเด้อค่ะแม่เด้อ
ได้ได้เรียกขั้วอยู่คู่
ค่ะ ให้ให้ร้านเลี้ยงนี่ล่ะค่ะ ให้เพิ่นนี่ล่ะเลี้ยงนี่
โอ้
จ้า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นมาแว่
จักจักตัวหรอกกล้วย
สองโตค่ะสองโตก็ซื้อจากนี่ล่ะเฮียเสียงนี่ล่ะ
โอ้เออ
ซื้อจากเฮียเสียง
เออ
จ้าเพิ่นก็ขายโตงามให้เด้
จ้าผู้ใดมากับมาต่อเอาเด้
จ้า
อ
จ้า
กับครูนุช แชนแนลนี่ล่ะ
เออ
จ้า บ่ต้องโทรหาหาคุณนุชเด้อคุณนุชบ่ได้ขาย
ขอให้ ก็ ก็ขอให้ครูนุชมี
เออ
เอฟ ซี หลายๆให้พี่ผู้ติดตามครูนุชหลายๆเด้อ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ไว้ไปละค่ะ
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออ